แล้วเราก็เทลงไปเลยค่ะ อันนี้นี่ถือว่ายังไม่เป็นน้ำนะคะ
Papapha มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้เรากลับมาทำสลามคืนชีพกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นสีสุดท้ายของ อี พี สลามคืนชีพแล้วนะคะ นั่นก็คือสีทองกับสีส้มค่ะ วันนี้นะคะจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วตามทุกคนขั้นตอนแรกเราจะมาทำสีทองกันก่อนนะคะ เป็นสีที่ป้าว่าอยากทำมากๆเลยค่ะ อันนี้นะเราก็จะใส่ไปหนึ่งถ้วยคัพค่ะกาว บีบไปอีกตืดนึงมันถึงจะพอดีกระปุกนะ ประมาณนี้นะทุกคน ก็จะใส่ผงทองลงไปนะคะ ผงทองเนี่ยใส่เยอะก็ไม่ได้ ใส่น้อยก็ไม่สวยค่ะ ต้องประมาณหนึ่งนี่ ใส่ประมาณสักหนึ่งช้อนชาค่ะ พี่พาจะใส่ประมาณเท่านี้ แล้วก็ลองคนดูก่อน เราก็จะทำให้มันทองมากๆนะ เห็นไหมตอนคนตอนแรกเดี๋ยวซูมเข้าไป เขาก็ยังไม่ทองเลย ยังไม่แตกตัว เราไม่ต้องใส่สีอะไรเพิ่มนะคะ เราใช้ผงเนี่ย เป็นตัวทำให้ทองเลยค่ะทุกคน โอ้ยสวย เห็นไหมนวลเนียนมากค่ะ ความทองนั้น สวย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 แค่นี้เองค่ะ เราก็ใส่น้ำยาทำสลาม Papapha ลงไปเลย คือง่ายมากอะทุกคน กาวใสกับอะไรใช่ไหม กับผงทองกับผงมุกกับสีหรืออะไร แล้วก็ใส่น้ำยา Papapha ลงไปอะทุกอย่างก็เป็นสลามเลยนะคะ เพราะว่า Papapha คิดมาหมดแล้ว และน้ำยาป้าว้าย <laughs> ทุกคนลูน่าทำแตกอ่ะอุ้ยลูน่าระวังลูก อีกแล้วทุกคนแตกหมดเลยจ้ะจาน โอ้ยระวังระวัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องกวาดก่อน อะไรคะพี่พาอะไรคะยังไงคะ ลูน่าลูกอะค่ะทุกคนดูยืด <laughs> เรามาทำกันต่อนะคะตกใจหมดเลยนะคะ แบบแก้วนี่คือเพ้งเลยอะเพ้งเลยตกใจหมดเลยอะอืม ดูใส่เข้าไปอีกนะ ถ้ายังไม่เป็น เราก็นวดจนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ จ้าด้าทุกคนได้แล้วเห็นไหมคะ โอ้สลามสีทองสวยใช่ไหมพี่พาก็ชอบนะ เป็นสีที่ชอบอีกสีหนึ่งเลยนะคะ จริงๆอะชอบสีเงินแล้ว พอมาดูสีทองคือมันดูแพงมากเลยอะทุกคนเห็นปะ มันเหมือนความแบบแพงที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ผงทองเนาะมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ที่จะมีราคาแพงกว่าค่ะ เพราะมันจะเป็นผงทองละเอียดเอาไปใส่กับอะไรก็สวยเนาะ แต่มันจะมีราคาค่อนข้างแพงกว่าผงมุก อย่างผงมุกห้าสิบบาทนะคะ ขนาดเท่ากันผงทองก็หนึ่งร้อยบาทเลยค่ะ คือเท่าหนึ่งของราคาเลยนะคะ แต่ว่าทำออกมาแล้วสวยจริงๆ ทำให้สลามมาวิงมาวับ แล้วก็เป็นทองแพงแบบนี้นะคะ มาเรามาใส่กระปุกกันเลย คือสีทองแย่งซีนไปแล้วอะสีส้มคือจะสวยไหมสีส้มบอก ทำไมทำอย่างนี้กับเจ๊ล่ะ ทำสีทองก่อนสีส้มก็ไม่มีความหมายสิ ใช่ไหม นี่ใส่เต็มๆแล้วก็เอาฝาปิดเลยนะคะ นี่พอดิบพอดีเลยนะคะ เราไปทำตัวสีส้มกันต่อนะคะ ใส่กาวไปเท่ากันเลยค่ะ หนึ่งถ้วย นี่นะคะใส่กาวเสร็จเราก็จะใส่สีส้มไปประมาณสักสองหยดค่ะหนึ่งสองเท่ากันถ้ายังไม่ส้มพอก็ใส่ไปอีกค่ะ ส้มนี่คือมันต้องเป็นส้มแบบแมนดารีนอะไรอย่างนี้เลยนะนี่ค่ะ Papapha จะใส่กากเพชรละเอียดที่เอาไว้แถมกับเรซินนะคะซึ่งสวยมากเลยค่ะพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเห็นไหม มันจะทำให้สีส้มเนี่ยดูเงาและสวยเดี๋ยวจะซูมให้เห็นชัดๆนี่ค่ะสีส้มจะแตกต่างกว่าสีอื่นนะคะเห็นไหมกากเพชรเขาจะเป็นกากเพชรละเอียดค่ะ นี่จะมีอยู่แค่ด้านในเห็นว่าสวย สีอื่นไม่ได้ใส่แบบนี้ให้นะคะเป็นสีส้มเท่านั้นค่ะเป็น Limited Edition เนาะ นี่ข้างในจะสวยแบบนี้เลยโอ้ น่ากินนะหิวส้มอีกแล้วพี่บา เราก็ใส่น้ำยา Papapha ลงไปเลยนะคะหนึ่ง สองสามประมาณนี้นะ นี่ค่ะทุกคนได้แล้วเห็นไหมคะสีส้มสวยไหมสวย <laughs> เมื่อกี้สีทองสวยแล้วเห็นไหมสีส้มก็แย่งซีนได้อยู่เห็นไหมคะมันจะมีความเป็นกากเพชรมาวิงมาวับนะอยู่ด้านในค่ะดู ดู มันนุ่มยืดมากเลยค่ะทุกคนมันเหมือนเยลลี่เลยอ่ะเห็นว่าโอ้ยสวย คืออยากจะเล่นอยู่อย่างนี้ค่ะยังไม่อยากใส่กระปุกเลยอ่ะ สวยดีเห็นไหมสีส้มก็สวยอ่ะคือสวยทุกสีเลยอ่ะสลาม Papapha สวยทุกสีนะคะ นี่ไม่ได้คุยนะคะแอบแซบค่ะแอบแซบโอเคใส่กระปุกก็ได้ใส่กระปุกลงไปเลยค่ะนี่ แซบจริงอะไรจริงนะคะไม่ใช้ตัวแสดงแทนค่ะ อ่ะปิดเลย แล้วเห็นไหมคะมันเป็นแบบวิงวิงข้างในมาดูสีทองกันบ้าง <gasps> สวยสวยทั้งสองอันเลยเราจะมาเริ่มติดสติกเกอร์แล้วก็เป่าซีลนะคะให้เขาทำเหมือนแบบพร้อมขายอะไรอย่างนี้นะ นี่ค่ะทุกคนซีลเสร็จเรียบร้อยนะคะพร้อมขายเลยนะคะพี่พาจะบอกว่าผงทองเนี่ยพี่พาก็ขายเท่ากันนะนี่ค่ะมาเดี๋ยวเราจะทิ้งเอาไว้หนึ่งเดือนค่ะเดี๋ยวเราจะมารอดูค่ะหนึ่งเดือนผ่านไปเนาะความเป็นอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงสีจะเปลี่ยนและอะไรขนาดไหนตามมาดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะผ่านมาแล้วหนึ่งเดือนค่ะสีผงทองเปลี่ยนเลยนะคะจากสีแบบเข้มๆเนาะผงทองลงมากรองอยู่ข้างล่างค่ะส่วนตัวนี้นะคะไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรในกอไผ่นะคะเป็นน้ำสีส้มใสๆแล้วก็กากเพชรลงมากองอยู่ด้านล่างเหมือนกันนะคะจะแกะอะไรก่อนติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกแกะสีส้มก่อนแล้วกันเราก็จะเอาชามมาเนาะเราจะทำให้เขาเป็นสลามคืนชีพได้ก็ต่อเมื่อใช้น้ำยากันเหลวของ Papapha นะคะมาแกะกันเลยค่ะ แกะแบบสดๆใหม่ๆเลยนะคะ เราก็จะแกะล็อกเขาตรงนี้นะคะ แกะล็อกนะคะ เปิดค่ะ โอ้ยืดอยู่ ยืดอยู่นะคะทุกคน แล้วเราก็เทลงไปเลยค่ะ อันนี้นี่ถือว่ายังไม่เป็นน้ำนะคะ ยังเป็นสลามอยู่นิดๆค่ะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใส่กันเหลวหมดนะคะ เรียบเรียงเรียบเรียงไม่ไม่ให้ฝาเลอะนะคะ เทกันเหลวลงไปในนี้ก่อนค่ะ เอามือลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะ นี่ค่ะทุกคน ถ้ามีกันเหลวของ Papapha original จริงๆนะ ที่อื่นไม่มั่นใจนะ ต้องเป็นของ Papapha เท่านั้นนะคะ จะสามารถจับสลามที่เหลวได้ขนาดนี้เลยนะคะ จับด้วยมือเปล่าค่ะ นี่เห็นไหม คนที่แสดงก็เป็นคนจริงๆนะคะ <laughs> สลามที่มีอยู่แล้วก็เป็นสลามจริงๆค่ะ นี่ค่ะความเป็นอันเนี้ยอยู่ใต้ล่างนี้เนาะ อยากเก็บเอาไว้ก่อนอะเทอันนี้ลงไปก่อน นี่เอามือจับ โอ้ นี่เขาเป็นสลามนะทุกคนดู เป็นอยู่นะ เป็นอยู่คือนะคะ นี่ค่ะ เป็นสลาม แล้วเขาก็จะใสเร็วกว่าเดิมด้วยค่ะ เพราะว่าเขาได้เหมือนเป็นการจับตัวเป็นก้อนแล้วอ่ะ กลายเป็นสลามใสแบบนี้เลยทุกคนดู ดีปะ สวยอ่ะ นี่ กลายเป็นสลามสี ส้มใสไปเลยค่ะ ยืดมากค่ะทุกคน ดู ยืด นี่นะ ถือค่อนข้างที่จะแบบเหลวเลยนะคะ แต่ว่าเล่นแบบนี้มันจะฟินมากกว่าค่ะ ไม่งั้นน่ะ ถ้าแข็งไปมันจะไม่ยืดนะคะทุกคน นี่คือยืดมาก มา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มใส่ตัวนี้ลงไปกัน เทแบบนี้เลย <laughs> เทแบบนี้เห็นปะทุกคน นี่พับลงไป เป็นก้อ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 นกากเพชร นี่ค่ะ จากสลามใสๆใช่ไหม มันก็จะกลายเป็นแบบนี้เลยค่ะ มาวิ่งมาวับค่ะ วิ่งมาวับ มาวิ่งมาวับ โอ้โห สวยมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน มาวิ่งมาวับสวยมากเลยอ่ะ โอ้โห สวยมากกว่าเดิมร้อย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 พันพันเท่าเลยนะคะ เงาวับเลยสวยด้วยเนาะ มาเดี๋ยวเราจะมาดูสีทองกันเลยค่ะ ว่าสีทองเป็นยังไงกันบ้าง ตามมาดูกันเลยค่ะ ตื่นเต้นกับสีทองมากๆเลย เพราะว่าเป็นสีที่ไม่สวยเลยอะ เหมือนสีกะปิเลยอยู่ตรงนั้นเห็นไหมทุกคน แล้วก็จะปลดล็อกเลยนะคะ แกะออกมาหาเหลวไหมอ๋อ ไม่เหลวนะมากนะคะ ยังจับตัวเป็นก้อนอยู่หน่อยๆค่ะทุกคน เทลงไปเลย เห็นปะดูดิ มีความเป็นสีน้ำใสๆ เป็นทองละเลื่อละเลื่อทุกคน ดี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  เดี๋ยวเราจะไม่คลุกรวมกันนะ นี่ค่ะ สีทองอยู่ด้านในกระปุกเต็มเลยค่ะ แล้วก็จะใส่กันเหลวลงไปนะ ในนี้ มือลงไปคนเลย โอ้ ทองสวยมากดูความใส เพราะฉะนั้นเราจะได้สลามใสมาก่อนใช่ไหม โอ้โหนี่ถือว่าใสที่สุดเลยนะตั้งแต่ทำมา มีความใสมากเพราะว่าผงทองเขาน่าจะหนักกว่าผงมุกอะไรเงี้ยใช่ไหม มันก็จะมีความร่วงลงไปได้มากกว่านะคะมาทำสีขาวกัน ดูนะขาวทองอ่ะคือมันจะมีความทองนิดหน่อยอ่ะมันจะใสๆอ่ะ นี่ดูเห็นไหมเห็นไหมมีความทองนิดนึง สวย นี่ค่ะทุกคนให้ดูความใสทองนี่ไม่เคยเห็นสีนี้มาก่อนเลยนะตั้งแต่ทำสลามมาเพราะว่าเราไม่สามารถจะใส่ผงทองให้มันเป็นละเลื่อละเลื่อแบบนี้ได้ค่ะมันมีความเป็นทองอยู่ด้านในอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะสวยดีนี่มีความใสเดี๋ยวเราจะจิ้มให้ดู เห็นปะ มันมีความใสเหลือบทองอ่ะแวบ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 บอกไม่ถูก ใสเหลือบทอง ให้เราจำโมเมนต์นี้ไว้นะคะใสเหลือบทองเดี๋ยวเราจะใส่ทองลงไปเลยค่ะ original ใส่ลงไปค่ะ นี่เห็นปะคุมปั๊บ นี่จากใสเหลือบทองก็จะมีความทองอยู่ด้านในค่ะทุกคนนี่ทำให้เป็นรูปกลมๆกลมๆโอ้ยสวยอ่ะ ยืดเห็นไหมคะ สวย เห็นไหมเป็นสีทองเลย เงาวับเลยค่ะทุกคนเงาวับ เงาวับวับเลยยืดอ่ะเดี๋ยวจะบิดให้ดูนี่ยังไม่เข้ากันดีเท่าไหร่นะยังเสริขนาดนี้ดู โอ้ยแย่งซีนสุดๆเลย แย่งซีนสุดๆเห็นปะ สวยมากดูมีความเป็นทองแบบเยอะมากทุกคน ดูนะโอ้ยสวย เป็นยังไงบ้างคะทุกคนชอบไหมแล้วอยากจะสั่งซื้อสลามกระปุกสำเร็จรูปแบบนี้นะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอด Papapha ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ แอท พี เอ พี เอ พี เอช เอ นะคะหรือว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook Papapha Thailand นะคะสามารถเข้าไปสอบถามได้เนาะอยากได้สีอะไรนะวันนี้นะเรียบร้อยแล้วสำหรับนี่สีส้มนะคะมาวิ่งมาวับกับสีทองค่ะ ชอบสีไหนมากกว่ากันก็อย่าลืมคอมเมนต์เนาะถ้ายังไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปละค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ